เป็นตัวแทนของหมู่ 4 นะครับ ตารางกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา 2554 นะครับ ครับสำหรับวันที่ 22 และ 23 นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ เราจะระดมพี่ของ ในหมู่บ้านของเรานะครับ มาสอนการบ้านน้องตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ครับสำหรับสถานที่นะครับศาลากลางหมู่บ้านนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ไว้บอร์ด เมจิ เอกสาร อุปกรณ์เครื่องเขียนครับ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ เราจะพาน้องๆและพี่ที่เป็นแกนนำนะครับ ออกมาเต้นแอโรบิกกันครับ ที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ ครับส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ไม้คลองครับ วันที่ 29 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ จะสอนน้องๆทำขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ ศาลากลางหมู่บ้าน สอนหลักสูตรการทำขนม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ แป้ง น้ำตาล แล้วก็สูตรขนมนะครับ เวลา วันที่ 30 กรกฎาคม 2554 นะครับ กิจกรรมที่จะต้องทำกิจกรรม ที่ทำนะครับ เล่นกีฬานะครับวอลเลย์บอล เปตอง แบดมินตันนะครับ ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ตาข่ายลูกวอลเลย์บอล สนามเปตอง ไม้แบดลูกแบดครับ วันที่ 5 ถึง 6 สิงหานะครับทำสถานที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ทำแปลงผักปลูกผัก สถานที่นะครับ บ้านผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ริมบึงนะครับ อุปกรณ์ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ก็มีอาหารพันธุ์จิ้งหรีดครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นวัสดุ ที่นำมาเลี้ยงจิ้งหรีด ส่วนการทำแปลงผักนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือพันธุ์ผักบัวรดน้ำรั้วกั้นนะครับ ครับสำหรับวันที่ 12 และ 13 สอนน้องทำการบ้านครับ แล้วเพิ่มหลักสูตรการทำอาหารให้น้อง แนะแนวทุกอย่างนะครับ ที่น้องสนใจเกี่ยวกับอาชีพการเรียน ในต่อไปของน้องๆ สถานที่ก็ศาลากลางหมู่บ้านครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้เราก็ใช้จากวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2554 นะครับ ครับ ส่วนที่ 19 ถึง 20 สอนน้องทำอาหาร หุงข้าว แกงเขียวหวานไก่ ผัดผักรวมมิตรนะครับศาลากลางหมู่บ้านครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็กะทิเครื่องแกงไก่หมูเลือด มะเขือผักต่างๆนะครับ ส่วนหม้อชามกะละมัง เตาอะไรเราก็มีที่ศาลากลางหมู่บ้านแล้วครับ ครับ ส่วนวันที่ 26 ถึง 27 เราก็จะสอนน้องๆไปเรียนกับปราชญ์ชาวบ้านนะครับ คือการจักสาน สถานที่ก็บ้านปราชญ์ชาวบ้านครับ ครับขอบคุณครับ